เชียงราย จังหวัดเหนือสุดของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพเป็นระยะทาง 829 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 11,678 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา มีที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ริมฝั่งแม่น้ำหลายสาย เป็นจังหวัดที่มีความงดงามทางศิลปะ วัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ รวมถึงภูมิอากาศที่ชวนให้หลงใหล ถึงแม้พื้นที่โดยส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาที่มีความสลับซับซ้อน แต่ไม่สามารถหยุดยั้งนักท่องเที่ยวให้ได้มาเยือนดินแดนแห่งความสวยงาม เพื่อพบกับบรรยากาศที่เย็นสบาย ดื่มด่ำกับธรรมชาติของดินแดนเหนือสุดยอดในสยาม ด้วยสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของจังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกพืชหลายชนิด พืชที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือ ชา สามารถนำมาผลิตเป็นชาชั้นเลิศที่หอมกรุ่น รสชาติเยี่ยม และมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ ย่านการค้าชาดอยแม่สลอง ตั้งอยู่ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ดอยแม่สลองมาจากภาษาจีนคำว่า เหมยซื่อเหล่อ หมายถึง เป็นดินแดนที่มีความสงบสุขเรียบร้อย และสวยงาม สภาพภูมิอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนยูนนาน อดีตทหารจีนคณะชาติ กองพล 93 ได้ลี้ภัยมาอยู่บนดอยแม่สลอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 และได้ผันชีวิตจากนักรบมาถือจอบ ด้วยการริเริ่มโครงการปลูกชาของพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์ อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อชุมชนดอยแม่สลอง เป็นบ้านสันติคีรี เพื่อคืนสู่ความสงบ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนับตั้งแต่นั้นมา พื้นที่บนดอยแม่สลองจึงเป็นแหล่งปลูกชา และจำหน่ายชามากที่สุดในประเทศไทย ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ และภูมิอากาศของจังหวัดเชียงราย ทำให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการปลูกชา ทำให้ได้ชาคุณภาพดี โดยเฉพาะชาอู่หลง ชาอู่หลง เป็นชารสชาติดี มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย ด้วยกลิ่นหอมเฉพาะแบบไต้หวัน มีอัตลักษณ์วัฒนธรรม เรื่องเล่าที่โดดเด่น ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่มองเห็นโอกาสในการจำหน่ายชาให้กับผู้มาเยือน จึงมีร้านจำหน่ายชาเรียงรายอยู่บนถนนสายหลักผ่านกลางหมู่บ้านหลายสิบร้านค้า มีความเป็นเอกลักษณ์ในการเชิญชวนให้ผู้มาเยือนให้ชิมชาฟรี และให้ข้อมูลถึงวิธีการชงชา การคัดสรรเลือกชา อุปกรณ์การชงชาแบบต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถเยี่ยมชมไร่ชา ดูวิธีการเก็บใบชา โดยไม่เสียค่าบริการ และเลือกซื้อชาหลากหลายสายพันธุ์ อาทิ ชาอู่หลงก้านอ่อน อู่หลงเบอร์ 12 ชาชิงชิง ชาสี่ฤดู ชาหอมหมื่นลี้ และชาอัสสัม พร้อมอุปกรณ์ชงชาและผลไม้เมืองหนาว กระบวนการขั้นตอนการผลิตชา สภาพอากาศที่เหมาะแก่การปลูกชาอู่หลง ทำให้ได้ชาคุณภาพดี ต้องปลูกในความสูงระดับ 800 ถึง 1,500 เมตร ภาพของไร่ชาโชคจำเริญที่ปลูกอยู่ที่ความสูง 1,500 เมตร จากระดับน้ำทะเล การให้น้ำจากธรรมชาติ ยอดใบชาพร้อมที่จะเก็บ ส่งเสริมอาชีพการปลูกชาให้กับชาวบ้านชนเผ่า ใช้วิธีการเก็บชาด้วยมือสองใบหนึ่งยอด การผึ่งใบชากลางแจ้ง นำใบชาที่ผึ่งแดดแล้วเข้าห้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เตรียมใบชาขึ้นชั้นในห้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ใช้เครื่องเขย่ากลิ่นเหม็นเขียว นำใบชาที่ผ่านการเขย่าแล้วขึ้นชั้น วิธีการกระตุ้นใบชา นำใบชาเข้าเครื่องคั่วชา ใบชาที่คั่วเสร็จแล้ว นำใบชาที่นวดเสร็จแล้วไปคลายออกด้วยเครื่อง ห่อผ้าเพื่อนวดเป็นชาม้วน ห่อผ้าแล้วเข้าเครื่องบีบอัด นำชาที่ห่อผ้าเข้าเครื่องนวด ใช้เครื่องดอกบัวช่วยในการบีบชาให้ม้วนตัว นำชาที่สำเร็จแล้วเข้าตู้อบ ชาสำเร็จรูป ขั้นตอนการคัดใบแก่กับก้านออก นำเข้าตู้อบเพื่อขับไล่ความชื้น ใช้เครื่องคัดเกรด นำเข้าบรรจุถุงสุญญากาศ บรรจุชาเพื่อเตรียมส่งจำหน่าย บรรจุภัณฑ์ของบริษัทใบชาโชคจำเริญที่วางขายตามท้องตลาด เตรียมบรรจุเพื่อส่งออก เตรียมส่งออกใบชาไปยังต่างประเทศ จากความร่วมมือของกลุ่มผู้เห็นความสำคัญของชา จึงกลายเป็นคลัสเตอร์ชาเชียงรายที่พร้อมสร้างมาตรฐานชาเชียงรายเพื่อความมั่นใจของผู้บริโภค โดยมีตราสัญลักษณ์ชาเชียงรายเป็นเครื่องหมายบ่งบอกคุณภาพและมาตรฐานชา และเพื่อยกระดับคุณภาพและเพิ่มโอกาสทางการจัดจำหน่าย จังหวัดเชียงรายจึงผลักดันให้ดำเนินการขอขึ้นทะเบียนชาเชียงรายเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งคุณสามารถมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้ดื่มด่ำกับความสุขและลิ้มรสความหอมละมุนจากการดื่มชาคุณภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเชียงราย ประโยชน์ชาเชียงราย น้ำชากับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ น้ำชากับคุณสมบัติต้านมะเร็ง น้ำชากับคุณสมบัติต้านโรคเบาหวาน น้ำชากับคุณสมบัติป้องกันฟันผุ น้ำชากับคุณสมบัติต้านจุลินทรีย์ น้ำชากับคุณสมบัติต้านโรคอ้วน กรดอะมิโนในใบชากับการผ่อนคลายของระบบประสาท วิธีการชงชา ใส่ใบชาประมาณเศษ1/4ของปริมาตรกาชงชา เทน้ำร้อน 100 องศาเซลเซียส ใส่ในกาชงชา แล้วเทน้ำทิ้งทันที เพื่อเป็นการล้างใบชาและทำให้ชาเริ่มแตกตัว เทน้ำร้อนลงในกาชงชาอีกครั้ง แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 1 นาที ขึ้นอยู่กับปริมาณใบชา และประเภทของใบชา รินน้ำชาที่ได้ทั้งหมดใส่ในที่พักชา แล้วจึงรินใส่ถ้วยดื่มได้ ไม่ควรแช่ใบชาทิ้งไว้ในกาชงชา ชาในกายังสามารถชงได้อีก โดยรวมประมาณ 5 ครั้ง หรือจนกว่าจะเจือจาง นอกจากนี้ บนดอยแม่สลองยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ ดังนี้ สุสานนายพลต้วนชี่เหวิน ศาลาเกรียงศักดิ์ และบ้านเกรียงศักดิ์ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรี และพิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนคณะชาติ ณ วันนี้พื้นที่บนดอยแม่สลองเต็มไปด้วยความงดงามทั้งศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และสถานที่ต่างๆมากมาย พร้อมที่จะสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน ให้ประทับใจมิรู้ลืม